เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมลูนี่โบยบินนะครับหมูบินมาลูนี่
จ้องคอมนานไม่ต้องกลัวตาแตก แข็งแรงทนทาน ใส่แล้วสบายตา แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนเลือกใช้ สั่งซื้อแว่นออฟตัสได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดนะครับ
วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ICONS THE NEXT LEVEL รอบ 2 นะครับผมเหลือ FC อีก 2,800 นะผมก็เติมไปแล้วเรียบร้อย ร่องรอยอารยธรรมเดิมเนี่ยเรามี <laughs> การ์ดไอคอน 109 นะครับผมเราเหลืออีก 2 นะ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่ได้หรอก หรือถ้าได้นะแม่งมาอันเดียวแน่เลย คิดเหมือนกันไหม จริงๆผมอยากทำช่วงอันนี้เหมือนกันนะช่วงไลฟ์แบบว่าเกี่ยวกับน้าสันติโดยเฉพาะเป็นเหมือนแบบช่วงหลังบ้านประมาณว่าแบบน้าสันติ insight อะไรเงี้ยแบบว่ามาเอาไว้นั่งคุยกับแฟนบอลหรือว่าแบบนั่งถกเรื่องแท็กติกแผนการเล่นตัวนักเตะหรือว่าอะไรเกี่ยวกับซีรีส์น้าสันติแต่เป็นเวอร์ชันไลฟ์อ่ะนึกออกไหมไลฟ์สดแหละทำเลยใช่ไหม เดี๋ยวเมื่อกี้มี donate นะครับผมขอบคุณ donate จากคุณปราดนะครับ300 บาท FC น้าสันติครับโอ้โหขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมขอบคุณมากนะครับเราต้องจัดให้เขาสักหนึ่งบทเพลง อยากได้อะไรบอกครับอยากได้อะไรบอกมีแบงค์ไหมมีแบงค์ไหมเดี๋ยวหาที่ยัดให้ <laughs> หยอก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  ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับโอเคมาเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมแลกมาแล้ว 2,800 บาทนะครับเท่ากับว่าถ้าผมเล่นรูปแบบที่2เนี่ยผมกดทีเดียวหมดเลยนะรูปแบบที่1เนี่ยถ้าเราจะเล่นเราสามารถเล่นได้2ครั้งแต่ว่ารอบที่แล้วเราตามใจคนดูไปเยอะแล้วรอบนี้ผมขอแบบตูมเดียวหายเลยดีกว่านะครับผม ไปเลย ไม่ได้ตั๋วสักใบเลยเหรอเฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยเกือบ 3,000 นี่มันก็ไม่น้อยนะจะบ้ากันละมังพี่ไม่เห็นเล่นกิจกรรมเนี่ยกำลังเล่นครับผมไม่เห็นอะไรเลยพี่หมายถึงอะไรครับ เอ้า เดี๋ยว ไอ้เหี้ย กลายเป็นมิติใหม่แห่งการเล่นกิจกรรมเลยไหมล่ะ โอ้โหก็ยังว่าทำไมคนทักพี่ไม่เห็นเล่นกิจกรรมเลยกูก็ตอบไปกูก็เล่นอยู่นี่ไง อะไรกันครับเนี่ยอารมณ์แบบเหมือนหลับตาดูอะโอเค เรายังเหลืออีก20 เหรียญนะครับผมอย่างน้อยคนดูได้ดู1ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับผมอันนี้เห็นกันแล้วเนาะ โอเคไปครับ โอ้โหไอ้เหี้ย กูนี่ลั่นเลยครับเปิดแบบใหม่ให้คนดูลุ้นผ่านเสียง โอเคเอาเป็นว่าเปิดไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมได้ตั๋วมา1ใบคือเดี๋ยวนะใช้ตั๋ว1ใบเล่น1ครั้งใช่ไหมลองทายกันไหมว่ามันจะไปออกตรงไหนผมว่าออกตรง109อ่ะให้มันเหลืออันเดียวให้เราเติมต่อเราจะมาดูกันว่าไอ้ระบบที่เราคิดเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราคิดอยู่ในหัวไหมคือถ้ามึงออกมาใบ109อันเดียวเนี่ยมึงกวนตีนมากแล้วอันนี้มึงกวนส้นตีนกูแล้วนะ ไปเลยครับ ไง ใช่ใช่ไหมมันใช่ใช่ไหมกูถามก่อน <laughs> มันใช่ใช่ไหมคือต่อให้เติมเพิ่มแม่งก็ไม่ออกต่อให้มันเหลืออันเดียวเนี่ยเชื่อไหมเติมเพิ่มก็ไม่ออกเพราะผมเคยแล้วเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับผมไอ้ที่แบบว่าเหลืออยู่นิดหน่อยเนี่ยโอ้ขอบคุณคุณอเล็กซานดรา V2 ด้วยนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับผม ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีรางวัลผู้จัดการนะครับผมรางวัลผู้จัดการเราได้7,000 ใช่ไหมกิจกรรมนี้เราเติมไปทั้งหมด 7,000 นะครับของข้างในเนี่ย โอ้โห รับมาเถอะรับมาเลยรับมา โอเคเรารับของมาหมดแล้วเรียบร้อยอู้ยังมีรางวัลผู้จัดการนะครับผมอีกนิดเดียวเองนะอย่างน้อยก็ได้ลุ้นไอคอนถึงมันจะเช่าก็เถอะนะโอเคเดี๋ยวไปเปิดรางวัลในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 228,000 ล้านนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดแพ็คเงินเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะโอ้มันก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเราเติมน้อยใช่ไหมล่ะแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับผมการ์ดที่ดีที่สุดของเราที่ได้มาเนี่ยน่าจะเป็น MC บวก3เองเหรอไม่มีบวก5ติดอ๋อมีบวก5อยู่นะครับผมเอาเป็นว่าของดีมันอยู่ในกล่องนี้ ใบเป้งมันอยู่ในกล่องนี้ไปเปิดก่อนเลยครับผมหลังจากที่เราเปิดมาไม่รู้กี่กล่องแล้วนะแม่งออกแต่ตรงหลังๆเนี่ยดีสุดที่เราได้คือรับ7บวก5ใช่ไหมโอเคมา super box นะครับผม อาศัยจังหวะแมวหยุดร้องเดี๋ยวถ้าแมวผมร้องเมื่อไหร่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวกดเลย โจ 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 ร้อง <laughs> ไม่ร้องเฮ้ยเมื่อกี้แม่งร้องตลอดเวลามันไม่ร้องก็ไปเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ยมันก็ แย่กว่ารอบที่แล้วแต่ก็ยังโอเคที่มันดับ20บวก5นะครับผม ถ้าเติมแค่นี้แล้วมีแบบได้เฮได้ลั่นจ่าๆจังๆนี่ผมว่ามันก็สุดในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับปีพ.ศ. 2563 นี้นะครับใช่ไหมวะ <laughs> 63 หรือ 64 วะปีนี้ไม่เป็นไร ไป วอร์มกูเปิดจอยังวะเนี่ยโอเคเปิดแล้วนะครับผม อังกฤษ <laughs> รักกูเหลือเกินพวกมึงเนี่ยนะ ชาติที่แล้วกูไปโตอยู่อังกฤษหรือไงวะเนี่ยไปต่ออีกใบแล้วกันนะครับผม ไป ตอเลสเบคแฮม ถึงมันจะยืมกูก็ดีใจนะ เบอร์อังกฤษชัวร์โอ้อิตาลี คานาวาโร่นะครับผมดวงผมมันเริ่มเฮี้ยแล้วปกติผมเปิดไอคอนเช่ายืมมัน rate ดีกว่านี้นะถ้างั้นไอการ์ดบวก8ประเดิมเลยเป็น loan pack นะครับเป็นการ์ดเช่ายืม20 NG ไป ทีเดียว2ชิ้นเลย เฮ้ยทำไมวันนี้มัน delay วะ ใครวะเนี่ยผอมๆโอ้โหชัด ชัดเลยอะไรนะ เดท3อ๋อมันบวก8กูจะตกใจทำไม ใบต่อไปผมขอดับร้อยเลยแล้วกันนะครับผมบวก3นะครับใบนี้มีหน่วงๆนิดหน่อยนะไม่รู้ว่าจะบันดาลอะไรมาให้ผมหรือเปล่านะครับดับร้อยบวก3แมวหยุดร้องพอดี ไปก่อนใบหนึ่ง เบอร์12โอ้โหเกลือมาแต่ไกลนะโซคาเตสเอ้ย มาเซโลโอ้โห100M แม่งยังถูก ไปชิ้นหนึ่งนะครับผม ไป อุ้ย โอ้โห ผมกำลังจะบอกว่าใบต่อไปมันคงแพงกว่ามาเซโลอยู่หรอกถ้าจะเปิดได้ถูกกว่ามาเซโลมันดวงก็จะเหี้ยไปแม่งถูกกว่าในกล้องเห็นแมวไหมเมื่อกี้ที่มันกระโดดพุ่งขึ้นมาข้างหน้าผมเนี่ยตกใจซะเสียคนเลยกู <laughs> นี่แค่แมวนะ ผมว่าออก92นะครับมีบวก5ด้วยลุ้นปีก่อนเลยว่าจะเป็นปีอะไรนะครับ เพราะโอ้โหข้ามเลยได้ไหมเนี่ยดูสักหน่อยเบอร์10น่าจะเปเล่นะ ไม่ใช่ว่ะโรนัลดินโญ่ครับ เท่าไหร่ 80M ถูกกว่าไอ้ <laughs> เฟร์นันดินโญ่เมื่อกี้อีกเฮ้ยทำไมยิ่งเปิดกูยิ่งได้น้อยลงวะเนี่ยตายแล้ววันนี้กูตายแล้วไป ตัวสวยไปละนะโอ้ออก98บวก5นะครับผม MC มา กาก้า มีหลักพันขึ้นมาให้เห็นอย่างน้อยก็ได้ชื่นใจแล้ววะการ์ดที่มันไม่มีบวกอะไรนี่แม่งเอามาทำไมวะ94อย่างเงี้ยอะลองดูเลย10ชิ้นเปิดก่อนนะครับ MC มา NG มาหน่อย ใช่ไหมMC เว้ยเบอร์10โอ้โหลิตมานี่ ลิตมานิ่น 187M อ่ะไปอีก10ดิ ดูดิใครมา โอ้โหตกใจนึกว่าจะน่าจะลอยคีนปะ ลอยคีนนะครับผม 178M ผมว่านะมันถึงเวลาแล้วว่ะมันถึงเวลาที่เราจะไปเปิดใบเป้งของเราแล้วนะครับผมช่วงเวลาที่เรารอคอยนะครับผมเราต้องจัดที่นั่ง VP ให้เขาซะหน่อยนะครับเราเอาตัวมีราคาออกไปเลยนะเนวิลอ่ะโอ้ไม่เอาแมนยูลูกรักแต่จะว่าไปราคามึงก็ถูกที่สุดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นไปเลยครับไปการบูชายันของเราจะไม่ขายนะครับเราโยนลงถังอย่างเดียวนะครับผม ไปเหลือที่ว่างหนึ่งที่ให้สำหรับคนดีๆเท่านั้นโรนัลโด R9 เป็นตัวเดียวที่ผมยังไม่เคยได้เปิดบวก5นะครับสลาตันโดผอมผมได้มาแล้วจะว่าไปดาบ20เนี่ยมันก็มีตัวที่แบบโอ้โห ดูทรงแล้วไม่พ้นเชฟเชนโก้อะไร <laughs> ไป มา แดกน้ำมนต์กัน ให้เจ้าของแมวมากดไหมนะให้น้องสาวผมมากดไหม
2,000 years later.
รอมันแต่งหน้าประมาณ2ชั่วโมง
ไม่จริง
ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆไม่ต้องรู้หรอกว่ามันมูลค่าเท่าไหร่เปิดไปเลยดีกว่านะอ่ะเปิดเลยคลิกเมาส์แค่กด
แค่กดเหรอ
คนดูอยากเห็นเจ้าของแมวมาเปิดเพราะเมื่อกี้จู้มันกวนเขาตลอดเวลามันกระโดดขึ้นมาด้วยนะ
ใช่เหรอ
โอ้โหเบอร์22บราซิล กาก้าเหรอ 10,000 M โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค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  เยี่ยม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  ไปไปไป <laughs> โอ้โห เฮ้ย มันก็ดีกว่าที่ผมเปิดมาทั้งหมดอะ <laughs> แต่มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีแต่การ์ดกระจอกกระจอกกันเนาะกาก้า 10,000 M ก็ไม่เลวไม่เลวนะครับผมกาก้าบวก6เหรอเฮ้ยไอเราก็นะเป็นพวกบ้ายอซะด้วยเหตุผลหนึ่งที่ผมยังไม่ขายพวกเจอหลาดเพราะว่าผมจะเอามาตีบวกไงจริงๆไม่ต้องใช้เจอหลาดด้วยเนี่ยใช่ไหมกดปุ๊บน่าจะเต็มเลยนะเฮ้ยไม่ต้องใช้เจอหลาดด้วยประหยัดตัวอีกนะครับผม มีสูตรอะไรน่าสนใจไหมวะ มัน 68,000 M นี่มันสุดอยู่นะต้องหาสูตรซะหน่อย มีใครเคยดูนารูโตะบ้าง ผมจะใช้เดอิดาระในการเปิดนะครับผม เผื่อใครไม่เคยดูนะ ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวร้ายเว้ย จุดเด่นของมันคือมันเป็นคนชอบใช้ระเบิด มันเป็นตัวละครที่ติสนิดนึง มันมักจะพูดเสมอว่าศิลปะคือการระเบิด และเวลาผมตีติดอะถ้าใครเคยดูคลิปแบบผมจะชอบกดผมจะชอบใส่เอฟเฟกต์ระเบิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นพลังแห่งเดอิดาระครับผม จำหน้ามันไว้นะเราต้องตีพร้อมกับคำพูดประจำของตัวละครนี้ด้วยนะครับผม ศิลปะมันคือระเบิด ไปละไอ้เหี้ยกาก้ากู
ศิลปะก็คือการระเบิดนั่นเอง
มีรางวัลปลอบใจไหมเนี่ยไอตัวบวก7ค้างไว้ก็ยังไม่ได้ตีเลยเนี่ย ลูนี่ถ้าจำไม่ผิดลูนี่เหมือนมันติด3อยู่เพราะฉะนั้นมึงมานี่เลยนะมึงอยู่ไม่ได้หรอกติดแค่3อยู่ไม่ได้หรอกรางวัลปลอบใจนะครับผม ไปครับ แค่4เฮ้ยมันไม่ยากหรอก ไป จากที่เหมือนจะหมดหวังนะตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนจะมีหวังเล็กๆแล้วนะครับผมเพราะว่าลูนี่เราเอาเข้าแมนยู full team ใช่ไหมถือว่าได้เลยนะพูดถึงอะถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีไอคอนประกบหลังนะครับแต่ว่าเราใช้สตีเวนเจอราร์ดนำทัพมาเลยนะครับประกบหน้าอย่างเดียวพอข้างหลังฝากเนม่าไว้นะครับ <laughs> ฝากเนม่าคนเดียวพอแล้วครับผม ช่วยๆกันหน่อยนะเว้ยสลาตันด็อกบาเนม่าซันเชสเจอราร์ดติดเถอะนะ ไม่ได้จะแพงเลย 10,000 M เนี่ยไม่ได้จะแพงเลยครับติดเถอะไหนๆก็เลิกเตะแล้วรู้แล้วเดี๋ยวเอาไอ้นี่มานำโชคด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ลูนี่โบยบินนะครับเอาซาโซริมาช่วยด้วยอันนี้ก็เป็นอยู่ในแก๊งเดียวกันกับไอเดอิดาระนั่นแหละไอ้นั่นสายระเบิดไอ้นี่สายหุ่นเชิดครับ มา ไม่โดนอีก นี่ต้องกดเบาๆมาลูนี่ ปิดตาดีกว่า โอ้ โอ้กลายเป็นว่าลูนี่แม่งยังเอาเข้าทีมไม่ได้นะครับผม โอ้ นะโมพุทธายะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเฮียวันนี้กูว่า เหมือนจะดีก็ทำให้ชิบหายได้เนาะ